สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวจอดรถแง้มกระจกทิ้งไว้4 เดือนกลับมาดูอีกทีเห็นสภาพข้างในไม่กล้าใช้ต่อเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดอึ้งเมื่อผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์คลิปสุดตะลึงหลังจอดรถทิ้งไว้นอกบ้าน4 เดือนพร้อมกับแง้มกระจกไว้ก่อนกลับมาดูอีกทีขนลุกแทบไม่เชื่อสายตาเลยทีเดียวโดยผู้โพสต์ระบุข้อความว่ารถกระจกกลัวรถร้อนหน้าฝนจอดนานไปหน่อยซึ่งจากคลิปจะเห็นว่าเมื่อเจ้าของเปิดไปในรถที่จอดทิ้งไว้กลับพบว่าด้านในเต็มไปด้วยเชื้อราขึ้นแทบทั้งคันเปลี่ยนสภาพจากเบาะหนังสีดำกลายเป็นคราบราสีขาวเกือบทั้งหมดที่หนักไม่แพ้กันก็คือหนังหุ้มพวงมาลัยที่มีราขึ้นจนดูไม่จืดเลยทีเดียวเจอแบบนี้ต้องเสียเงินล้างและอบไล่ความชื้นกันหลายบาทนอกจากนี้เมื่อสังเกตตรงแผ่นเบาะรองพื้นพบว่ามีคราบน้ำขังอยู่จนแห้งคาดว่าเป็นเพราะเจ้าของรถเปิดกระจกไว้จนน้ำเข้ามาขังก่อนจะเกิดความชื้นหลายรอบจึงกลายเป็นสาเหตุที่มีราขึ้นจำนวนมากเช่นนี้ซึ่งเจ้าตัวระบุในคลิปด้วยว่าสงสารตัวเองแป๊บจอดแค่4 เดือนเองทั้งนี้หลังจากคลิปถูกแชร์ออกไปได้มีชาวเน็ตเข้ามาให้ความสนใจและคอมเมนต์เป็นจำนวนมากชาวเน็ตหลายคนหลังจากได้เห็นต่างก็รู้สึกตกใจว่ารถตกอยู่ในสภาพนี้ได้อย่างไรพร้อมยังแนะนำหากยังไม่เคลียร์เชื้อราให้หมดก็ไม่ควรขับอย่างยิ่งเพราะจะเป็นอันตรายต่อร่างกายได้อย่างไรก็ตามทางเจ้าของคลิปได้ออกมาอัปเดตเพิ่มเติมว่าจอดรถกระจกไว้เล็กน้อยจอดในร่มเฉยๆไม่ได้คลุมผ้าส่วนรถนั้นพยายามสตาร์ทแล้วแต่ก็สตาร์ทไม่ติดไฟยังไม่มีเลยซึ่งถือเป็นบทเรียนราคาแพงอย่างแท้จริงขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ